เห็ดปวกแดงจ้ะเห็ดปวกแดงอุ้ยเห็ดปวกแดงลอยออก
เห็ดปลวกแดงพี่น้องเห็ดปลวกแดง เห็ดปลวกแดงลากออกพี่น้อง
เห็ดปวกแดงลากออกจ้ะ
อือว่าแต่มืดแล้วยังออกอยู่
โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นค่ะ
อื ม
ไปใส่อีกเลยจ้ะ จิ้มเลยยาย ดอกเห็ด งาม
อืม ขายาวดีค่ะ จะได้กินดอกดอกขายาวจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมันอีสานสะออนเด้กับเขาปลาหาเราเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะเวลาเก่าละจ้าไม้เก่าไม้เดิมเด้อจ้ะค่ะ
ลงภูดินอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ มากะเขามาพอแล้วเนาะจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยยางชุกมือบ่เห็นเนาะยาย
ยางตัวมือเห็นบ้านละจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
หมูนี่บ้าน
จังใด บ้านไวค่ะ จิ้มแล้วค่ะ มาพอกันงาจิ้มเลย
ดึง กินไปละ อืม
จังใดเนาะยาย บ่พอ นี่เพิ่นลอยโพอยู่ยามแรงบ่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดนี่เพิ่นบ้านไว้เนาะจ้ะ ล้างได้อยู่เนาะยาย นี่เอาได้บ่ ลองดึง ดึงได้อยู่ สองดอก จ้ะ อือไปขาวๆขึ้นไปพุ่นค่ะ
พี่น้อง
โอ้ย มา แม่นอยู่ติ
อืม
แม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นผู
ปวก
อืม ปวกไตครับ
ปวกไต เป็นทางเลย ตัวนี้ก็ จ้ะ เห็ดปวกดำเนาะ
เห็ดปวกแดงจ้ะเห็ดปวกแดงอุ้ยเห็ดปวกแดงลอยออก
เห็ดปวกแดงพี่น้องเห็ดปวกแดง โอ้
ว้า
เห็ดปวกแดงลากออกพี่น้อง
เห็ดปวกแดงลากออกจ้ะ
โอ้ยว่าแต่มืดแล้วยังออกอยู่
โอ้ย
โอ้โห
หุ่นหุ่นหุ่น หุ่นค่ะ
โอ้ ย
ไปใส่อีกนะยาย
นี่ละนี่ละนี่ละจ้ะนี่ละจ้ะนี่คือว่าหัน
เงานะ มา
มาห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมาแล้ว
จิ้มเลยพี่น้อง
จิ้มเลยจ้ะจิ้มเลยจ้ะยาย มาเราจะมาแล้ว หลังจากที่ พอเห็ดปวกจิกเนาะ
จ้ะ
ปวกจิกมันนั่นก็บ้านค่ะบ้านแต่ว่าแข็งดี
จ้ะ
บ่ได้ขี้ลาย
ยังได้จิ้มอยู่เด้อพี่น้อง
จ้ะ
จิ้มให้ปวกแดงปวกไฟปวกฟานเฮาเด้
โอ้
อบานน่า
งามค่ะ
โอ้ย
ไปต่อใส่ใหญ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
มา
งัดเลยจ้ะ เห็ดปลวกแดงขายาวเด้อ ก็คือ เห็ดปลวกจิกเลยจ้ะ เห็ดปลวกจิกบางกับขายาวกันล่ะค่ะแต่ว่าคนละไซส์เนาะ
<laughs> บางทีเอา ติด
ติด
ติด ติดงานขายาวด้วยจ้ะ
ติดงัดขายาว
<laughs> บางทีก็ไปงานเฮ็ดปอจิก เลยคือกัน เพราะว่าติด งานขายาว
จ้ะพอเขายังมันก็ออกคือเก่าละ
จ้ะ
โอ้ย
ปวกไฟปวกไฟ
อืมก็แต่เสมอละ ร้อยออกอีก
ยังได้งัดอยู่
ได้งัดยังได้จับอีกอยู่จ้ะ
มาบานโอ้ยปวดมองปวด พี่น้อง
ลืมเลยจ้ะ งัดงัดงัดเลยยาย อืม
มองนี่ออกนะ
เกือบ
แต่ข้าวก็ยากไปเลย จ้ะ จุ่มเลยมองนี่ ต่อจ้า
เสีย อืมงามคือเก่าจ้ะ
มาอันนี้ก่อน
ตัวใด อ๋อ ดอกใหญ่กว่าเนาะ
จ้า
มันยังโอ้หุ่นเข้าไปข้างในเลย
ต่อจ้ามาสิ
คันเด้อจ้ะยาย ระวัง รัวๆแล้วก็ได้ มันสิกัด ขาบ่ยาว โอ้ อ่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ยงาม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  โอ้ยจังใดจังออกใส่กันเนาะ
จ้ะ
งัดรัวๆเลยจ้ะ
เนาะ
ยายงัดเลย สองดอกสุดท้ายจ้ะหมู่นี่ เห็ดปวกแดง ปวกฟานปวกไฟเนาะจ้ะ ประมาณสองเด้งเลยจ้ะ ทางเห็ดปวกสายน้ำเนาะยายเนาะ
จ้ะ
จิกสายน้ำน้ำนอง ไปมัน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  อันนี้มันสองเด้งจ้ะ
<laughs> งามสองเด้ง อ่ะ
อ๋อยายเก่าเบิ่ง เห็ด
ดูลึก
อยู่บ่ทันโผล่จ้ะ อ่ะ อีกสามดอกงามๆเลย ดอกใหญ่เนาะ
อือฮึ
อ่ะ
อย่างเดียวพี่น้อง
ต่อขาวต่อแดงต่อขาวจ้ะ
งัดอย่างเดียว
งาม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 งัดงัดงัดยายโอ้ งัดไปจ้ะ อ๋อ ไหลไปใส่อีกแน่ๆเนาะ ดอก จ้ะ บ่ขี้ร้ายดอก งามอยู่
อ่ะ
จ้ะ เอาเลยจ้ะ จิ้มเลยยาย โอ้ย ดอกเห็ด งามเนาะ
อืม ขายาวดีค่ะ ไม่ได้กินดอกขายาวจ้ะ
นี่ดิในดิน
จ้ะ
เอาก่อนเอาตรงนี้ก่อน นี่ สองดอกกันตัวนี้ แข็งดีเนาะ ดอกใหญ่ดีตัวละใหญ่ โอ้ยขา ขายาวดีเนาะ ดึงเลยยาย หกแหง
ถอนนั่นเลยพี่น้อง จ้ะ โอ้ มัน
เห็นบ่
โอ้แตก
เอาได้บ่ล่ะยาย
น่ะ แตกแล้ว ถือไม้ อืม สามดอก นอนในบ้านบ้าน
แทงเลยยาย ดอกว่าไงเนาะ มีบ่หลายจ้ะ หัวทวนบ่เนาะ
จ้ะ
สามยุมสี่ยุมนี่แหละจ้ะ แต่ว่างามอยู่ค่ะแต่ดอกบางใหญ่แล้วนะ เอาเลย
อืม อืม
เนี่ยจิ้มเลย จ้ะ อะไรอ่ะ แม่นบ่โอ้บ่แม่น หมาอีหยังบ่
อืม
อืม จ้ะ อีกหมู่หนึ่งค่ะ หมู่นี่ ลุ้นกันค่ะว่าสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะจักเพิ่นไหลไปไสเนาะยาย
จ้า
ต้องได้ ค่อยๆส่องหาเนาะค่ะ เห็ดเห็ดเพิ่นไหลไปทั่วค่ะ ดอกใหญ่ดีเนาะยายจ้ะ ออกห่างๆแต่ดอกใหญ่ค่ะ ปาดสองดอกนี่จ้ะปวกจิกบ่นี่ <laughs> โอ้ย
จ้า
เบิ่งโอ้ยหัวหลุด
โอ้ ยหลุด
จนหัวหลุดค่ะ
จ้ะ
โอ้
น่า
หัวแตกเนาะ
จ้า จ้ามื้อนี้หาเห็ดกับหมาอยู่เด้อค่ะสิได้อวยเมื่อละจ้า
หมานค่ะค่ะมื้อนี้หมานสองสีสองเด้งค่ะ เห็ดปวกจิก สายน้ำเห็ดปวก แดงเนาะจ้ะ
จ้า
โอ้โห
เต็มตาเลยพี่น้อง
มื้อนี้เต็มตาค่ะ มีแต่รุ่นแบบ หึรุ่นยายบ่เนาะ <laughs> รุ่นยายเนาะบ่แม่นรุ่นหนูดอก
<laughs> รุ่นเบ่งบ้านพี่น้อง
รุ่นเบ่งบานกำลัง
บ้านเต็มที่
งามๆค่ะ
<laughs> มาได้เห็ดปวกแดงปวกไฟนี่ล่ะจ้าตุ้มๆจ้า
ตุ่มๆงามๆเนาะจ้ะอุ๊ยหล่นลงแล้วยายดอกนึง
จ้า ใช่ละ
ค่ะ
นี่คือสิเป็นรุ่นเพิ่นอยู่ดอกจ้า
รุ่นหนูรุ่นหนูขาใหญ่ๆตันๆ
ตัวนี้ตัวนี้รุ่นยายเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจิ้มเห็ดม่วนๆนำกันค่ะ
จ้ะมันหมานเด้อค่ะพี่น้อง
จิ้มรัวๆ มันๆ
ได้หลายอยู่จ้า
เต็มตาค่ะ
เต็มตาพูดเลยจ้ะนี่
<laughs> มีแตะลุนนี้เลย มีแตะลุนยาย
บ้านเต็มที่จ้ะ
แข็งดีค่ะล่างนี่โอ้ยบ่ยุบค่ะ
จ้ะ
ไปยายเฮากลับค่ะ
ไป กลับแล้วจ้า
กลับ เวลาเก่าเวลาเดิมค่ะ เวลามากับเวลาเดิม <laughs> ค่ะ